พี่น้องบักม่วงเฮาก็ได้ที่แล้วเด้อจ้านี่กำลังฟด เดี๋ยวแม่น้องข้าวหอมก็สิคนเด้อจ้ามันจั่งสิบ่ติดหม้อเนาะ
แม่น
เอาคนช่วงมันนั่นกำลังฟดนี่แหละจ้า
ฮ้อน จ้านี่
โอ้งามเหลืองดีขนาดคล้ายกว่าไข่แดง สวัสดีจ้าพี่น้อง นี่ตากล้องพาพี่น้องกัน มาซอยแม่น้องข้าวหอมเฮ็ดบักม่วงแผ่นเนาะจ้ะ บักม่วงแผ่นบักม่วงน้อยบ้านเฮานี่ บักหลายหนึ่งจ้ะพี่น้องบักม่วงโลนพุ่นน่ะหลายขนาดพุ่นน่ะเบิ่งโลด แม่น้องหอมเลยว่ามันหล่นหลายๆก็เลยเฮ็ดบักม่วงแผ่นกินเนาะ พุ่นล่ะต้นบักม่วงก็บ่ได้ไปเอาไกลไสอีกคือเก่าจ้ะพี่น้อง อยู่นาเฮานี่คือเก่าพุ่นล่ะจ้ะ อ้อมไปด้วยต้นบักม่วงเนาะ แล้วแม่น้องข้าวหอมก็กำลังขมักเขม้น <laughs> เฮ็ดบักม่วงแผ่นอยู่พุ่นน่ะจ้ะอยู่กะละมังนี่ก็อีกบักหลายหนึ่งจ้ะพี่น้องพุ่นน่ะ โอ้ยมื้อนี้ที่แบบว่ามันสุกมันเที่ยเนาะภาษาอั่น
แม่นสุกหลายแล้ว
บ้าน พวกตากล้องบ้านแม่น้องข้าวหอมเอิ้นน่ะนะจ้ะนี่
จ้า สวัสดีจ้าแม่น้องข้าวหอมช่อง Nhongpong Channel จ้ะพี่น้องก็คือตากล้องบอกหั่นล่ะจ้าบักม่วงหลายหลายก็เลยพากันมาเฮ็ดบักม่วงแผ่นกันบ่เอาไกลเอาอยู่ต้นของเจ้าของน่ะมี 3-4 ต้นอ้อมแอ้มอยู่ให้นานอยู่อั่นหน้าเจ้าของนี่กำลังเฮ็ดอยู่พี่น้องวิธีการเฮ็ดก็คืออั่นมื้อก่อนนั่นก็เอาขวนมันออกเนาะเพื่อบ่มให้มันสุกเที่ยเนาะให้มันหอมแล้วแล้วเราก็จั่งมาอั่น
จ้ะ
เอานี่ล่ะมาเบิ่งขั้นตอนก็เอา ปาดเอาเนื้อมัน
มันหลายเนาะถ้าสิเอาถิ้มเราก็เสียดายนะพี่น้องหลายหลายอีหลีเบิ่งติล่ะอยู่พู้นก็บ่แพ้
แม่น
อยู่เทิงต้นก็โลนอีกก็สิบ่แพ้เหลือบ่แพ้เนาะแม่น้องข้าวหอม
แม่นจ้ะนี่ก็
อันนี้ขั้นตอน
วิธีการนี่ก็ เอาเนื้อมันเด้อพี่น้องนี่เอาขวนเอาเนื้อมันนี่จ้ะกรองซะเกินเด้อ กรองเรียบร้อยเนี่ยเอาเนื้อมันนี่จ้ะออก จ้าแล้วก็ในมันเม็ดมันนี่เราก็เอาบ่วงลางคนก็เอาบ่วงลางคนก็เอามีด หั่นออกก็ได้บ่เป็นหยังแล้วแต่ผู้ถนัดจ้ะเอาแต่เนื้อมัน กรองเอาน้ำมันเราบ่เอาเด้จ้ะเอาแต่เนื้อ กรองแล้วแล้วเราก็สิมาใส่ตัวนี้เราก็สิไป เอาไปเฮ็ดการนั่น ต้มบาดนี้ต้มให้ไฟร้อนๆ ก็สิ พาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการอีกเทื่อหนึ่งว่าเฮ็ดจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ
เอาไปต้มไปกวนแม่นบ่เราถึง
แม่นเอาไปกวนแม่น
ภาษากลางเขาถึงเอิ้นบักม่วงแผ่นน่ะนะจ๊ะเอ๊ย
โอ้บ้าน
ภาษากลางเรียกบักม่วงกวนจ้ะ
<laughs> ม่วงกวน <laughs>
<laughs> ตากล้องเว้าผิด
บ้านเฮา
ภาษาบ้านตากล้องเลยจ้ะเอิ้นบักม่วงแผ่น
แม่นมันเป็นแผ่น แล้วก็เฮ็ดใส่ใบตองเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเก็บใบตอง ใบตองนี่เฮ็ดได้หลายชนิดอยู่ แต่ทางนี้เพิ่นนิยมใบตองหังใบตอง จานก็ได้ใบตองจิกก็ได้แล้วแต่จ้ะแต่ว่าแม่น้องหอมสิพาพี่น้องไปเอาใบตองหัง อันมันจั่งลอกง่าย เวลาลอกมันแห้งแล้วนะจ้ะ จ้ะเฮ็ดก่อนคราวหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อบ่เหิงดอกเพราะมันบ่หลายมื้อนี้
จ้ะเดี๋ยวตากล้องซอยแม่น้องหอมแป๊บหนึ่งเราจั่งมาเบิ่งวิธีการต่อไปเนาะจ้ะเนาะ ขั้นตอนต่อไปว่าเราเฮ็ดจั่งใดแหน่
ขูดเอาแต่เนื้อมันออกจ้ะพี่น้องเห็นบ่
ห่อนเอาแต่ตอนมันแต่เนื้อมันแม่นบ่นี่แม่น้องข้าวหอม
แม่นจ้า น้ำมันบ่เอาห่อนแล้วแล้วก็ส่ำหนึ่งนี่ล่ะ ห่อนส่ำหนึ่งเราก็ นี่ มันมีน้ำมันอยู่
เอาแข็งๆเนาะ
เอาแข็งๆ
พอห่อนแล้วแล้วเราก็มาใส่หม้อนี่เนาะ
แม่นเพราะว่าเราสิได้เอาไปอั่น นั่นอีกเทื่อหนึ่งเอาไปต้มเอาไปกวนไฟอีกเทื่อหนึ่งไฟก็สิบ่ใช้ไฟแรงเดะไฟปานกลาง
นี่จ้ะ ห่อนแล้วเราก็มาใส่หม้อนี่จ้ะ
แม่นก็เทลงหั้นนี่ ก็มีแต่ตอนมันเนื้อมันเอาเนื้อเนื้อล้วนๆนะพี่น้อง จ้าพี่น้อง ก็บักม่วง อันได้ที่พอดีแล้วจ้ะเนาะไฟก็พร้อมแล้วไปต้มกันเด้บาดนี้สิไปกวนกัน
ไฟกำลังกล้านะจ้ะ
ไฟกำลังกล้าพอดีจ้ะ
พู้นล่ะจ้ะ
อึ๊บ
โอ้
บ่ต้องเอาหยังใส่เดะเอานี่เพียวๆทางอื่นนี่เพิ่นสิเอาอั่นบักพร้าวหรือน้ำตาลเนาะแล้วแต่หม้องเอาใส่ก็ได้บ่เป็นหยังแต่ว่านี่เราเอาเป็นบักม่วง
เหลืองงามขนาด
เป็นบักม่วงโดดๆเลยน่ะนะจ้ะ
บักม่วงเนาะ
เดี๋ยวให้มันนั่นร้อนอื้อๆๆขึ้นมาเราก็คนคนคราวหนึ่งเราก็เอาเลยจ้ะ
พี่น้องบักม่วงเราก็ได้ที่แล้วเด้อจ้ะนี่กำลังฟด เดี๋ยวแม่น้องข้าวหอมก็สิคนเด้อจ้ะมันจั่งสิบ่ติดหม้อเนาะ
แม่น
เอาคนช่วงมันนั่นกำลังฟดนี่แหละจ้ะ
ร้อน แม่น
โอ้งามเหลืองดีขนาดคล้ายกว่าไข่แดง
งามหลายเนาะ
งามหลายจ้ะพี่น้อง
โอ้ไก่หลายหลายเด้อพี่น้องเถียงนี่เด้อ ไก่หลายหลาย ต้องคนมันอยู่เรื่อยๆเด้อจ้าเพราะว่าถ้าบ่คนมันสิติดหม้อเนาะตากล้องเนาะ
แม่นจ้ะ
คนอยู่เรื่อยๆให้มันร้อนอีกคราวหนึ่งก่อนจ้า พี่น้องได้ที่แล้วเด้อฮ้อนห่วยๆแล้วจ้ะ สุกฮ้อนห่วยๆแล้วก็สิเอาไปตากได้บาดนี้เอาไปตากใส่ใบตองเนาะที่เราเตรียมไว้ปะ ยกมา ตะกร้องเฮาไปอึ๊บ
ไปเลยจ้ะตามแม่น้องข้าวหอมไป บักม่วงแผ่นเราก็พร้อมมันตักใส่ใบตองแล้วนะจ้ะมื้อนี้แม่น้องข้าวหอมมาใส่ใบตองหั่งว่าซั่นนะจ้ะ เห็นเพิ่นบอกว่าใบตองหั่ง ก็มื้อนี้เราก็เฮ็ด เครื่องหม้อใหญ่ๆเนาะจ้ะที่อยู่กะละมังแรกที่เราเฮ็ดกันไปน่ะแต่ว่าพวกที่เหลือเราจั่งสิเฮ็ดอีกมื้อใหม่จ้ะ
จ้า ให้ม่วงมันสุกก่อน
นี่ล่ะจ้ะ วิธีการนั่นเฮ็ดมะม่วงแผ่นแม่น้องข้าวหอมเนาะ สูตรง่ายๆจ้ะบ่มีการปรุงแต่งอิหยังแบบทุกสิ่งทุกอย่าง
ธรรมชาติ
ธรรมชาติจ้ะรสชาติก็ธรรมชาติ
<laughs>
แบบนี้ล่ะจ้ะ ไผอยากได้ใหญ่ก็เอาใส่เต็ม
ใบตองใหญ่ๆ
<laughs> เต็มใบตองไว้ แม่น เฮ็ดน้อยๆก็ทัดรัดดีเราก็เฮ็ดตามขนาดของใบตองเนาะ
แม่นใบตองใหญ่ก็ใส่ใหญ่ตองน้อยก็ใส่น้อยพี่น้อง
แม่นจ้ะ นี่ล่ะจ้ะ
ขึ้นอยู่กับใบตองนำ ใบตองหั่ง ใบตองอันสาดก็ใส่ได้เด้อแล้วแต่ ไผถนัด สมัยก่อนเพิ่นใส่ใบตองสาดเนาะ ใบตองสาดแล้วก็ใบจาน
แม่นจ้ะ
ใส่ได้เบิดเดี๋ยวนี้ ลางคนเพิ่นก็ใส่โฟมเนาะตากล้องเนาะ
แม่นจ้ะแล้วแต่ความสะดวกของไผอั่น
เพราะว่า
แม่น้องข้าวหอมอยู่ไร่อยู่นาก็
ใส่ใบตอง
ใกล้ป่าเนาะง่ายๆ
แบบธรรมชาติ
แม่นบ่ต้องไปอั่น เสียเงินซื้อจ้ะเพราะว่าทุกอย่างที่เราเฮ็ดมื้อนี้นี่บ่ได้เสียเงินจักบาทจ้ะ
ลมกำลังมาเด้อพี่น้อง
เฮ็ดเองกินเองอีกแล้วจ้ะ
ลมกำลังมา
จ้ะ
บัดยามนั้นก็เหลือง ห่วย
หอมรสชาติธรรมชาติ
แม่น มื้อนี้แดดบ่แรงปานใดมันออกจากครึ้มๆจักหน่อยขอให้มันก้ามก็พอ ก้ามก็โอเคแล้วล่ะยามเราเก็บมันจั่งได้เก็บสำบาย
เพราะว่าเราตากไว้หลายมื้ออยู่เนาะสั่วมันสิแห้ง
หลายมื้อหลายมื้อ หลายมื้ออยู่
เอาจ้ะ เบิ่งกันใกล้ๆชัดๆจ้ะ
เพราะว่า เป๋ๆกัน ลมอย่ามาเด้อลมเด้ออย่าลมอย่ามาเด้อ จ้าพี่น้อง มื้อนี้พาตากบักม่วงแผ่นพาเฮ็ดบักม่วงแผ่นก็ได้หลายแผ่นอยู่เนาะตากล้องเนาะ
ได้หลายอยู่จ้ะ
ฮ้อนอ้าว
หลายสิบแผ่นอยู่นี่
มื้อนี้อ้าวหลายแต่ว่าแดดบ่แฮงแต่ว่ามันอ้าวพี่น้อง เบิดหม้อพอดี เบิดหม้อพอดีจ้ะพี่น้อง จ้ากะคลิปมื้อนี้เนาะจ้าเนาะแม่น้องข้าวหอมฝากไว้นี่เด้อจ้าเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่น้องข้าวหอมช่อง Nhongpong Channel นี่เด้อจ้าแม่น้องข้าวหอมสิได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเนาะจ้าเนาะแต่สำหรับมื้อนี้ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคนคือเก่าจ้าพี่น้อง ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า